ก็เสื้อนะคะ เสื้อคลุมก่อนเนาะ นี่ค่ะ เสื้อนะคะ เสื้อคลุมแบบผ้าคามผ้าพิมพ์ลายนะคะ นี่ค่ะ สีสวยสวย 250พร้อมส่งนะคะ 250พร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจติดต่ออยู่ที่เบอร์ 096 นะคะ ก็เหลืออยู่ 3 ตัวนะคะ ก็มีสีเขียว 2 ตัวแล้วก็สีนี้อีกค่ะ นี่ค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มออกเหลืองกระเป๋าก็สวยนะคะ เสื้อคลุมนะคะ ใส่แล้วอุ่นนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัวละ 250 นะคะ เหลือ 3 ตัวแต่สีมันซ้ำกันนะคะสองตัวนั้นสีเขียว สีเขียวออกเขียวแล้วก็ออกขาวนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมแบบผ้านุ่มๆนะคะ อันนี้ก็ 250 พร้อมส่งนะคะ 250 พร้อมส่งนะคะ มีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ 250 พร้อมส่ง ก็ถ้าใครสนใจติดต่อ 0965036341 นะคะ ก็สั่งมาเลยนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสจะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ก็มีเสื้อคลุมผ้าคามแล้วก็ผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้าก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ แต่ไม่ได้โชว์ทุกสีนะคะเนาะ ก็สีนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เบอร์ 22 นะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สีฟ้านี่ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเนาะ 250 พร้อมส่งนะคะ 250 อุ้ย ค่ะ 250 พร้อมส่ง 250 พร้อมส่งนะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้ หันหน้าหันหลังเลยค่ะ นะคะ ก็มีสีไหนเนาะที่โชว์แล้วนะคะ ก็สีนี้ก็ยังไม่โชว์นะคะ นี่ค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ นี่ ผ้าเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุม ผ้าขาวม้าแบบนุ่มๆค่ะนี่ค่ะ ก็สวยนะคะ250พร้อมส่งค่ะ250พร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ออกสีแดงนะคะ สีแดงนี่ก็สวยนะคะเนี่ย มีกระเป๋าสองข้างเราใส่เสื้อ ใส่เสื้อเกาะอกหรือใส่เสื้อพวงนะคะ ก็ เราก็คลุมไปได้นะคะ คือใส่ชุดนอนนี่ก็คลุมได้ อันนี้ก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนี่ก็สวยสวยนะคะนี่ อันนี้ก็เบอร์1นะคะ ตัวนี้เบอร์1เนาะ ต่อไปนี้ป้าคำใสจะโชว์แบบ เสื้อนี้นะคะ ก็โชว์หมดแล้วเนาะ ก็จะอาจจะไม่ได้โชว์ ทั้งสีทั้งหมดนะคะ คือเราเข้าลายแล้วก็อันนี้ก็ผ้าไหมดำแดงนะคะ3กระเป๋านะคะ ก็สีสวยๆทั้งนั้นค่ะนี่ อันนี้550พร้อมส่ง ที่นี้ป้าคำใสลด450พร้อมส่งนะคะ3กระเป๋านะคะ เบอร์ L นะคะ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ที่จริงของผู้ชายค่ะ แล้วก็ ป้าคำใสจะมาโชว์ เสื้อผ้าขาวม้านะคะทีละตัวนะคะ นี่ค่ะสีนี้ก็สวยนะคะ เบอร์9นะคะ เบอร์9นี้ก็สวยนะคะ หน้าอกเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้ติดนะคะ เบอร์9เนาะ หน้าอกน่าจะ40นะคะนี่ค่ะ เบอร์9นะคะ สวยมากนะคะ250พร้อมส่งค่ะ250พร้อมส่งนะคะ แล้วก็มีเบอร์นี้อีกค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เบอร์ L นะคะ หน้าอก40เนาะ นี่ก็สวยนะคะนี่ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ250พร้อมส่งนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ XL นะคะ จะเป็นเบอร์ XL ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ XL นะคะนี่ค่ะ สีสวยมากนะคะ ผ้านุ่มๆค่ะ มีกระเป๋าทุกตัวนะคะ นี่ค่ะ ผ้าขาวม้าแบบนุ่มๆนะคะ ก็มีหลายสีนะคะนี่ค่ะ สีนี้ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีนี้ก็สีเรียบๆนะคะ สีเรียบๆนะคะ คือว่าสีอะไรเนาะเนี่ย อันนี้ก็สวยนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะเนี่ย มีกระเป๋าด้วย สีสวยๆทั้งนั้น 250พร้อมส่งนะคะ 250พร้อมส่งค่ะ อันนี้ก็จะออกเป็น ขาวดำนะคะ อันนี้ขาวดำก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ผ้าขาวม้าใส่แล้วเย็น ใส่แล้วเท่ ใส่แล้วสวยนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยๆทั้งนั้นเนาะ สองสีนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ 250พร้อมส่งนะคะ ไซส์นั้นถ้าโทรหากันแล้วค่อยพูดกันเนาะ ไซส์มันนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ 250พร้อมส่งผ้าขาวม้าแบบนิ่มๆนะคะ ค่าตัดก็ยังไม่พอนะคะ อันนี้เบอร์ 16นะคะ ตัวนี้เบอร์ 16ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ M นะคะ เบอร์ M ฝรั่งนะคะ เบอร์ M ฝรั่งใส่ได้นะคะ ถ้าใส่ นั้นก็จะใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะคะ เสื้อนี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นค่ะ คอบัวก็มีนะคะ แขนก็สวยสวยนะคะนี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเนาะ อันนี้สีแดงนะคะ สีแดงก็สวยนะคะนี่ มีกระเป๋าด้วยทุกตัวนะคะ มีกระเป๋า เพราะว่าเอาไว้ใส่โทรศัพท์นะคะ เนาะ ไว้ใส่โทรศัพท์ ใส่อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เบอร์ 10นะคะ ตัวนี้เบอร์ 10มีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ มีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็มีสีเขียวสี ส้มนะคะ สีเขียวสีส้มนะคะ สวยๆนะคะเนี่ย ก็อยากได้อะไรก็โทรมาหาป้าคำใสได้เลยนะคะ สีขาวดำเอาแล้วเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยแบบนุ่มๆ นะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะ 250 พร้อมส่งแค่นั้นนะคะ 250 แค่นั้นนะคะ ส่งฟรีค่ะ มีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครสนใจเสื้อนะคะ คลิปนี้เป็นเสื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ